สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับมาชม Nissan Tiida 5 ประตูมือเดียวป้ายแดงสภาพงาม1ใน100ครับ 99,000 บาทนะครับเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับปี 2008 เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับสีขาวมุกสวยๆนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับกับราคาหลักหมื่นได้ 5 ประตูนะครับชุดแต่งรอบคันสีขาวมุกสวยๆภายในก็งามดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับคันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้เป็นระบบ smart key นะครับสัมผัสเปิดปิดประตูนะครับ Airbag ABS นะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับสนใจโทรเจรจานะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อไปเลยครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับมินบุรีกรุงเทพนะครับโทรเจรจาได้เลยครับขอรูปขอคลิปนะครับภายในสวยนะครับเบาะหนังสภาพงามๆนะครับดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับรุ่นนี้กว้างนั่งสบายอะไหล่หาง่ายครับชมได้เช็คได้นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้น้ำมันเบนซิน 9195 E20 ใช้ได้ครับรถสวยสภาพงามมากๆครับฝากไว้ด้วยนะครับใครกำลังหาใช้งานภายในสวยๆนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้ารถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับนี่ครับ Airbag ABS นะครับ 99,000 บาทนะครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับหากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับผมคัดรถสวยเช็ครถดีมีคุณภาพมาฝากนะครับคันนี้พี่ของผมดูแลดีมากๆนะครับเช็คสภาพสวยๆมาฝากนะครับพี่คนนี้คัดรถสวยๆเช็ครถดีแน่นอนนะครับเก็บงานพร้อมขับพร้อมขาย รถสวยสภาพดีมากๆนะครับดูสภาพภายในนะครับงามๆเลยนะครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็นี่ครับกุญแจรีโมทอยู่นะครับคู่มือก็พร้อมนะครับสภาพใหม่มากๆนะครับและนี่ครับมาอีกแล้วรถสวยๆใหม่ๆไม่แกะตรงบังแดดอีกแล้วนะครับสำหรับพลาสติกก็ดูแลมาดีนะครับถ้าเป็นผมนี่ป้ายแดงมาผมถอดตั้งแต่วันแรกเลย <laughs> คนนี้เจ้าของเดิมใจเย็นดูแลรถดีมากๆครับใครที่สนใจนะครับโทรเจรจาไปก่อนเลยนะครับกว้างนั่งสบายนะครับ Nissan Tiida ปี 2008 กับราคาแบบนี้ได้สภาพแบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับอะไหล่หาง่ายดูแลสบาย 99,000 บาทนะครับโทรเจรจาเลยครับจองได้ทันทีครับรับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับมาเลยครับพร้อมขับกลับนะครับจองไปเลยครับใครกลัวไม่ทันจองได้เลยครับรถสวยสภาพแบบนี้ถ้าจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับกล้าการันตีครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับมาเช็คทดลองขับรับรองได้จ่ายเงินขับรถกลับบ้านแน่นอนนะครับโทรเจรจาเลยนะครับรูปมีครับคลิปมีครับขอได้ครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับรถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยนะครับใครที่สนใจโทรเจรจาไปก่อนเลยนะครับรถดีๆงามๆแบบนี้มีมาให้เลือกมีมาให้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านใดยังไม่พร้อมช่วงนี้ช่วงไหนที่ท่านพร้อมก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับมีรถสวยๆมานำเสนอมาให้เลือกให้ชมอยู่ตลอดเวลาครับขอบพระ